นอกจากการวัดแนวโน้มเข้าสู่ศูนย์กลางด้วยการวัดค่าเฉลี่ยแล้วนะครับ ในตอนที่ 3 ตอนนี้เนี่ยนะครับเราก็พยายามจะวัดแนวโน้มเข้าสู่ศูนย์กลางด้วยวิธีการอื่นๆนะครับสำหรับในตอนที่3เนี่ยเราก็จะวัดค่าเฉลี่ยในกรณีที่เป็นค่าเฉลี่ยของประชากร หรือเป็นค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่างนะครับอาจจะมีกรณีที่มีการแจกแจงความถี่แล้วก็ไม่แจกแจงความถี่ด้วยนะครับมีกรณีที่มีการถ่วงน้ำหนัก แล้วก็มีการไม่ถ่วงน้ำหนักด้วยนะครับแล้วก็อันนี้คือค่าเฉลี่ยปกตินะครับ ส่วนการวัดแนวโน้มเข้าสู่ศูนย์กลางด้วยค่ามัธยฐานเนี่ยเราก็จะวัดในกรณีแจกแจงความถี่และไม่แจกแจงความถี่นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของฐานนิยมนะครับ ก็เหมือนกันครับ จะมีเรื่องของการ วัดค่าฐานนิยมแบบแจกแจงความถี่และไม่แจกแจงความถี่นะครับ ทีนี้เรามาดูค่ามัธยฐานก่อน อันนี้ก็คือเหมือนกับที่ทราบกันนะครับ เวลาเราบอกว่าข้อมูลชุดหนึ่งเนี่ยมีค่ากลางเท่าไหร่ นอกจากเราจะอธิบายได้ด้วยค่าเฉลี่ยเลขคณิตแล้วนะครับ ค่ามัธยฐานก็จะเป็นอีกค่าหนึ่งที่เราเอาไว้ใช้ในการที่บอกว่าค่ากลางของข้อมูลของเราเนี่ยมันมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ มันจะมีความแตกต่างนิดนึงนะครับ มัธยฐานเนี่ยเวลาเราหาเนี่ยเราจะเอาข้อมูลมาเรียงกันนะครับ อย่างตัวอย่างของสไลด์แผ่นนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันเป็นตัวอย่างของอายุของนักศึกษาสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่สุ่มมา 10 คนนะครับ เป็นดังนี้นะครับ จะเห็นว่า ตอนนี้ที่เราสุ่มมาเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่มีความปะปนกันอยู่ไม่เรียงลำดับนะครับ จะเห็นว่าต่างจากโจทย์นะครับ 27 28 31 30 มากๆ น้อยๆ ปนๆกันไปนะครับถ้าเราอยากรู้ว่ามัธยฐานของข้อมูลชุดนี้เป็นเท่าไหร่เนี่ยเราต้องเอาข้อมูลมาเรียงกันก่อนนะครับนั้นตามวิธีทำก็จะเห็นว่าเราเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากเสียก่อนนะครับ แล้วมัธยฐานคือข้อมูลที่เข้าแถวอยู่ในตำแหน่งตรงกลางนะครับสำหรับใน ข้อมูลชุดนี้มีอยู่ทั้งหมด 10 ตัว เพราะฉะนั้นตำแหน่งตรงกลางก็คือตำแหน่ง 5.5 นั่นเองนะครับ 5.5 คือตำแหน่งระหว่างตำแหน่งที่ 5 กับตำแหน่งที่ 6 นะครับ ซึ่งถ้าเราวัดดูดีๆเนี่ยตำแหน่งที่ 5 ก็คือ 28 นะครับ ส่วนตำแหน่งที่ 6 ก็คือ 30 นะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่ามัธยฐานคืออะไรก็คือตรงกลางระหว่าง 20 กับ 30 นั่นเองนะครับ เราก็จะ หาค่าเฉลี่ยระหว่าง 28 กับ 30 นะครับ 28 มาบวก 30 แล้วหาร 2 ได้ 29 นั่นเองนะครับ เราก็จะกล่าวว่าข้อมูลชุดนี้มีค่ามัธยฐานเป็น 29 นะครับ สำหรับในกรณีที่เราจะหาค่ามัธยฐานในกรณีที่เป็นตารางที่มีการแจกแจงความถี่นะครับ ก็จะใช้สูตรอย่างที่กล่าวไปแล้วในสไลด์ที่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามาดูในโจทย์จริงนะครับ ก็จะเห็นว่าอันนี้คือข้อมูลความเร็วของรถที่สุ่มจับความเร็วบนทางด่วนขณะฝนตกหนักนะครับ ก็จะพบว่าความเร็ว 42 ถึง 45 เนี่ยมี 25 คนไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งถึงความเร็วเท่ากับ 58 ถึง 61 เนี่ยมี 1 คนเป็นต้นนะครับ เวลาเราจะหาว่ามัธยฐานอยู่ตรงไหนก็คือเอาข้อมูลมาเข้าแถว ซึ่งตอนนี้ข้อมูลมันเข้าแถวกันอยู่แล้วเห็นกันอยู่นะครับ42ถึง45 มันน้อยสุด แล้ว 58ถึง61 มันมากที่สุดนะครับ เราจะหาค่าตรงกลางนะครับวิธีการหาค่าตรงกลางก็คือให้เอาความถี่สะสมนะครับ ลักษณะความถี่สะสมก็คือบวกความถี่ไปเรื่อยๆในแต่ละชั้นนะครับ แล้วมาหาค่าตรงกลางก็คือตำแหน่งของมัธยฐานเนี่ยจะอยู่ที่ n ส่วน2 n ก็คือความถี่ทั้งหมดนะครับ50 หาร 2 ก็คือ 25 นะครับ ชั้นที่มัธยฐานอยู่คือชั้นที่มีความถี่สะสมมากกว่าหรือเท่ากับ 25 เป็นชั้นแรกนะครับ ซึ่งในกรณีนี้ก็คือชั้นที่ 1 นั่นเองนะครับ ชั้นที่ 1 ก็คือชั้นที่เป็นความถี่ 25 นะครับ คือคนส่วนใหญ่ขับรถไม่เร็วเวลาฝนตกกับพูดง่ายๆนะครับ เพราะนั้นเนี่ยมัธยฐานก็คือจะอยู่ที่ชั้นนั้นนะครับ จากนั้นเนี่ยเอามาคำนวณตามสูตรนะครับ ซึ่งในสูตรเนี่ยนะครับ ถ้านักศึกษากลับไปดูดีๆนะครับ มันจะมีตัวแปร n เป็น 50 นะครับ i คือ 4 นะครับ i คือความกว้างของอันตรภาคชั้นนะครับ คือ 4 4 42 43 44 45 คือ 4 นะครับ L 0 คือขีดจำกัดล่าง 41.5 นะครับ FB คือ 0 นะครับและ F median ก็คือ 25 FB คือความถี่สะสมของชั้นก่อนชั้นมัธยฐานอยู่นะครับ ส่วน F median คือความถี่สะสมของชั้นที่มัธยฐานอยู่นะครับ เอาตัวแปรต่างๆ เหล่านั้นใส่สูตรนะครับ จะได้ออกมาเป็นค่ามัธยฐานเท่ากับ 45.5 นั่นคือคำตอบ นะครับ สำหรับข้อนี้นะครับ อันนั้นคือลักษณะของมัธยฐานนะครับ ส่วนการวัดแนวโน้มเข้าสู่ศูนย์กลางอีกรูปแบบหนึ่งก็คือลักษณะของฐานนิยมนะครับ ฐานนิยมนี้ก็คืออะไรมากสุดตอบอันนั้นนะครับอย่างเช่นตัวอย่างนักเรียนในห้อง 8 คนสวมเสื้อเบอร์ S S M L L นะครับ จะเห็นว่าตัว L มากที่สุดเราตอบว่าอ๋อเฉลี่ยแล้วคือ L อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะนั้นอะไรมากสุดตอบอันนั้นพวกมากจะชนะนะครับสำหรับฐานนิยม สำหรับในกรณีที่เป็นฐานนิยมที่มีการแจกแจงความถี่นะครับ ลักษณะก็คือโจทย์จะลักษณะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ประสบการณ์ทำงานของ พนักงานของบริษัทแห่งหนึ่งนะลักษณะอาจจะเป็นลักษณะ 1-3 ปีนะครับ มีอยู่ 5 คน 4-6 ปีมีอยู่ 5 คน 9-7 ปี 7-9 ปีมี 8 คนนะครับ แล้วก็ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงชั้นสุดท้ายนะครับ 13-15 ปีเนี่ยมีอยู่ 3 คนนะครับ สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้สำหรับเรื่องของฐานนิยมก็คือฐานนิยมคือใครมากที่สุดตอบคนนั้นถูกไหมครับ ลักษณะแบบนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าความถี่ของเราเนี่ยความถี่ที่สูงที่สุดเนี่ยก็คือชั้นที่3นะครับก็คือ7-9 ปีนั่นเองนะครับแต่เราจะไม่ตอบเป็นช่วง เราจะไม่บอกว่าฐานนิยมของประสบการณ์ทำงานของบริษัทแห่งนี้เนี่ยคือ 9-7 ปีนะครับเราต้องหาให้ได้ว่าเป็นตัวเลขเท่าไหร่กันแน่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ทำได้ก็คือเราจะหาค่าฐานนิยมตามสูตรนะครับสูตรในหนังสือของเรานะครับ วิธีการก็คือเราจะไปหาชั้นที่ฐานนิยมอยู่ซะก่อนนะครับชั้นที่ฐานนิยมอยู่ก็คือชั้นที่มีความถี่สูงสุดนั่นเองนะครับซึ่งในลักษณะของโจทย์ข้อนี้เนี่ยชั้นที่ฐานนิยมอยู่ก็คือชั้นที่มีประสบการณ์ทำงาน 10 ถึง 12 ปีนั่นเองนะครับ จากนั้น มาแทนค่าตัวแปรต่างๆนะครับตัวแปรแรกนะครับก็คือ i ความกว้างของอันตรภาคชั้นนะครับก็คือ3นะครับ10 11 12 ก็คือ3นั่นเองนะครับ L0 คือขีดจำกัดล่างนะครับก็คือ 9.5 นั่นเองขีดจำกัดล่างของชั้นที่มีฐานนิยมอยู่นะครับ โอเคทีนี้มันจะมีตัวแปรอีก2ตัวครับเป็นสามเหลี่ยมเดลต้า1กับสามเหลี่ยมเดลต้า2นะครับสามเหลี่ยมเดลต้า1คือความแตกต่างของความถี่ของชั้นที่ฐานนิยมอยู่กับชั้นก่อนหน้านะครับจะเห็นว่าชั้นที่ฐานนิยมอยู่เนี่ยนะครับมีความถี่เท่ากับ9ส่วนชั้นก่อนหน้าเนี่ยก็คือชั้นบน นะครับมีความถี่เท่ากับ8นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย9กับ8เนี่ยมันมีความแตกต่างกันอยู่1เพราะฉะนั้นเราก็บอกว่าเดลต้า1ก็คือ1นั่นเองนะครับ ส่วนเดลต้า2ก็คือความแตกต่างระหว่างความถี่ของชั้นที่ฐานนิยมอยู่นะครับก็คือ9กับชั้นล่างลงมาชั้นที่มากกว่านะครับชั้นที่มีประสบการณ์ทำงานมากกว่านะครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือเลข3นั่นเองนะครับ9กับ3เนี่ยแตกต่างกันอยู่6เพราะฉะนั้นเราก็จะบอกว่าเดลต้า2คือ6นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ตัวแปรทั้งหมดที่จำเป็นต่อการคำนวณมัธยต่อการคำนวณฐานนิยมแล้วเรียบร้อยนะครับก็คือ i เป็น3 l เป็น 9.5 เดลต้า1เป็น1เดลต้า2เป็น6นะครับ นำมาคำนวณตามสูตรนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ เป็นฐานนิยมเท่ากับ 9.93 นะครับลักษณะเช่นนี้ก็คือลักษณะของการหา ฐานนิยมในกรณีที่มีการแจกแจงความถี่เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมัธยฐานคือค่ากลางในกรณีที่มาเข้าแถวกันนะครับแล้วเราเอาคนตรงกลางมานะครับแล้วเราบอกว่าคนตรงกลางเนี่ยจะเป็นตัวแทนของกลุ่มนี้ได้นะครับส่วนฐานนิยมเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องเอาคนมาเข้าแถวแต่เรานับว่ามันมีอะไรซ้ำๆกันมากที่สุดแล้วเราก็ตอบว่าสิ่งนั้นคือตัวแทนของคนกลุ่มนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยมันก็จะมีลักษณะของการใช้งานที่แตกต่างกันออกไปนะครับอะไรบางอย่างก็เหมาะสมกับค่าเฉลี่ยเลขคณิตอะไรบางอย่างก็เหมาะสมกับฐานนิยมอะไรบางอย่างก็เหมาะสมกับมัธยฐานนะครับซึ่งในทางสถิติเนี่ยเราเอาไปประยุกต์ใช้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในทาง Machine Learning หรือในทางคอมพิวเตอร์นะครับเดี๋ยวเราเรียนโมเดลทางคอมพิวเตอร์ไปเราก็จะทราบว่าการประยุกต์ใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้มีความจำเป็นและมีส่วนที่กำหนดความแม่นยำของตัวแบบทางสถิติต่างๆนะครับ ครับทั้งหมดก็คือเรื่องของการวัดแนวโน้มเข้าสู่ศูนย์กลางครับ